สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันอีกครั้งในรายการสบพบสมาชิก วันนี้อยากจะนำหัวข้อดีๆมาที่จะพูดคุยกับเราแบบชิลๆกันระหว่างสบผู้เลี้ยงศิษยาภิบาลของท่านกับสมาชิกนะคะ เรา ก็จาก JAISAMARN PHETKASEM11 เราก็มีสมาชิกที่ ข้าพเจ้าซึ่งเป็นศิษยาภิบาลก็อยากจะใช้เวลาด้วยนะคะแต่เนื่องจากว่า อะไรหลายอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ ไม่สามารถจะใช้เวลากับพี่น้องได้ ถ้วนหน้ากันทุกคนนะคะก็เลยเกิดเป็นรายการสบพบสมาชิกอันนี้เนื่องจากเหตุการณ์ของโควิดด้วยนะคะ แล้วก็ผ่านโควิดมาแล้วเราก็ยังคงรายการนี้ไว้อยู่ นะคะ เพราะได้เห็นการตอบรับแล้วก็เห็นพี่น้องมีการติดตามกันมากขึ้น คิดว่าน่าจะเป็นพระพรในหัวข้อต่างๆที่เรานำมาแบ่งปัน เวลาสมาชิกอยากจะถามศิษยาภิบาลก็ไม่กล้าถามหรือเจอกันก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะใช้ด้วยกันมากนะคะรายการนี้ก็จึงเป็นรายการที่ ก็ตั้งกระทู้ขึ้นมาจากคนที่ถามกันทั่วๆไปหรือข้าพเจ้าเองก็คิดว่า น่าจะ มีคำถามแล้วก็น่าจะตอบ จากหัวข้อวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะเคยมีคนถามข้าพเจ้านะคะ ในหัวข้อวันนี้เรื่องเกี่ยวกับ บาปเท่ากับพลาดไปจาก เป้าหมาย ค่ะ ที่ มีการถามเนี่ยก็ในสถานการณ์จริงเลยครั้งหนึ่งก็มี สมาชิกไปตกปลาที่บ้านข้าพเจ้าหลายคนเลยเป็นกลุ่มเซลล์นะคะ แล้วก็ มีผู้เชื่อใหม่ผู้ที่ยังไม่เติบโตและไม่เข้าใจแล้วก็ background ของเขาเบื้องหลังของเขาอาจจะมาจากความเชื่อ ความบาปในนิยามที่แตกต่างจากเรา เขาก็รู้สึกว่าการตกปลาของเราเนี่ยมันเป็นบาปเพราะว่าเขา เมื่อก่อนเขาอยู่ในชีวิตเดิมเนี่ยเขายังไม่ฆ่ายุงเลยทำไมเราถึงตกปลาฆ่าปลาได้อะไรประมาณนั้นนะคะ ข้าพเจ้าก็ต้องอธิบายให้เขาเป็นคำถามที่ต้องอธิบายนะคะ แล้วก็ ตัวอย่างหนึ่งที่จะนำไปให้ ใช้ประกอบในการตอบคำถามอันนี้เราก็จะเห็นว่า พระเยซูคริสต์เจ้าเองก็ทรง ให้สาวก ทอดอวนจับปลาพระองค์ไม่ได้ห้ามเรื่องการจับปลาหรือกินปลาเลยนะคะในพระคัมภีร์ก็บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการจับปลาแล้วก็กินปลาหลายตอนมากนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นว่า หลักการของพระคัมภีร์หรือพระเยซูคริสต์เจ้าเองพระองค์ไม่ได้ให้เรามุ่งเน้นไปที่เรื่องของ บาปในนิยามแบบนั้นนะคะแต่เราจะเห็นว่าเมื่อมีคนพาผู้หญิงที่ทำบาปมาแล้วก็ ต้องการจะประชาทัณฑ์นะคะพระเยซูก็สอนให้มีความเมตตาแล้วก็ให้โอกาสคนนั้นที่จะกลับใจใหม่แล้วก็หญิงคนนั้นก็รอดจากการประชาทัณฑ์โดยการถูกหินขว้างตายนะ รอดจากตรงนั้นได้พระเยซูก็สอนว่าอย่าทำบาปอีก นั่นคือ พระเยซูกำลังพูดถึงความบาปของมนุษย์ ที่ทำบาป ที่เกี่ยวข้องกับการอยู่ด้วยกันแล้วก็ผิดต่อการอยู่ในสังคมด้วยกันซึ่งอยู่ในธรรมบัญญัติของ คนยิวในเวลานั้นนะคะ เพราะฉะนั้นความบาปในนิยามของ พระคัมภีร์เนี่ยในคำกรีกเนี่ยจึงใช้แปลว่าพลาดไปจากเป้าหมาย นะคะ ความบาปที่พระคัมภีร์พูดถึงเนี่ยพลาดไปจากเป้าหมายก็ ข้าพเจ้าอยากจะนำจากพระคัมภีร์ตอนหนึ่ง นั้นที่น่าจะมาอธิบายตรงนี้ได้ นะคะ ในโรมบทที่12ข้อ1ถึง2ได้กล่าวอย่างนี้ว่าพี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลาย อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม ข้าพเจ้าพูดถึงพระคัมภีร์ตอนนี้ใน2ข้อในหนังสือโรมบทที่12นี้อยากจะนำมาอธิบาย กับเรา แต่ว่าทำไมพระคัมภีร์ตอนนี้ถึงพูดถึงเรื่อง คริสเตียนควรจะถวายตัวเองเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ที่บริสุทธิ์แล้วก็ จะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าในข้อ2ที่ว่าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม สิ่งที่พูดอยู่ในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยจะตรงกันข้ามกับ บาป บาปพลาดไปจาก เป้าหมายแปลว่าพลาดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้า มีคำพูดหนึ่งกล่าวว่า คนเรายิ่งทำบาป ยิ่งโง่ พี่น้องเห็นด้วยไหมคะ ยิ่งทำบาปยิ่งขาดสติปัญญา และข้าพเจ้าอยากจะนำมาอธิบายที่ตรงนี้นะคะว่า พระคัมภีร์ได้พูดให้เราได้เข้าใจเรื่องนี้เลยว่าถ้าเราอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ถ้าเราไม่พลาดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้าถ้าเราไม่ทำบาปก็คือไม่พลาดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะมีสติปัญญา เราจะทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะรู้ว่าอะไรดี อะไรที่ดี อะไรที่เป็นที่ชอบพระทัย และอะไรที่ดียอดเยี่ยม นั่นหมายความว่าอย่างไรแปลว่าพระเจ้าพอใจ ในสิ่งที่เรา รู้ว่าเราควรจะทำสิ่งใดและพระเจ้าพอพระทัยแล้วเรายังรู้อีกว่ามันจะดีต่อตัวเราและดีต่อคนรอบข้างด้วย มีคนถามพระเยซูว่าพระคัมภีร์เนี่ยข้อไหนใหญ่ที่สุดพระเยซูบอกทั้งหมดของพระคัมภีร์เลยสรุปมาได้แค่2ข้อคือจงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด และ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ข้อใหญ่สุดรักพระเจ้ารองมาคือรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองพระคัมภีร์สอนเราทั้งหมดสรุปมาได้2ข้อนี้ ถ้าเรารักพระเจ้าเราก็ปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า นะคะและเรา จะไม่ทำบาป เราจะดำเนินชีวิตไม่ทำบาป นะคะและเราจะอยู่ในเป้าหมายของพระเจ้าเราจะ แสวงหาว่าอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็น และเราก็จะดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็น ทำไมพระเจ้าต้องการให้เราเป็นเพราะพระเจ้าสร้างเราขึ้นมา แต่ พระองค์มีพระประสงค์ในชีวิตของเราแต่ละคนกำหนดไว้ให้กับเราแล้ว เราต้องแสวงหาและรู้จักน้ำพระทัยพระเจ้าในชีวิตของเราว่าพระเจ้า ดีไซน์ออกแบบมาให้เราเป็นผู้หญิงให้เราเป็นผู้ชายแต่ถ้าเราไปดำเนินชีวิตที่ตรงกันข้ามนั่นคือ เรา พลาดไปจากน้ำพระทัยพระเจ้า นะคะและพระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนที่รักษาชีวิตอยู่ในสังคมที่เป็นพระพรแก่คนรอบข้าง แต่เราจะทำอย่างไร เราจะมีสติปัญญาเพราะเรารู้ว่า นี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้า นะคะเราก็จะสามารถตอบสนอง ตอบความปรารถนาหรือช่วยเหลือผู้คนรอบข้างได้ และเราก็จะรู้ว่าตัวเราเองนั้นเป็นอย่างไรเราจะสามารถดูแลตัวเราได้นั่นคือเรารักตัวเราได้อย่างเหมาะสม อย่างที่พระคัมภีร์บอกให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเราก็จะมีความ balance หรือว่าความสมดุลในการดำเนินชีวิตกับคนอื่นและก็กับตัวเองด้วยไม่ตกขอบไป นี่คือสติปัญญา และเราไม่พลาดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่ถ้าเราพลาดไปจากเป้าหมายที่พระเจ้าวางไว้ให้กับเราเราก็จะดำเนินชีวิตไปตาม วิถีที่เนื้อหนังควบคุมหรือคนบางคนพยายามจะใส่ความต้องการเขาเข้ามาในชีวิตของเราแต่แล้วเราตอบสนองอย่างด้วยกิเลสตัณหาต่างๆมันเป็นบาป เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนิยามของความบาปของคริสเตียนนะคะความจริงก็ จะเรียกว่า เรา ในธรรมบัญญัติในพระคัมภีร์ก็สอนให้เราอยู่ในสังคมด้วยความสงบสุขไม่ไป ขโมยไม่ไป เอา นอกใจเป็นชู้อะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ ให้มีใจที่เมตตาอยู่กันอย่างมีความสุขมีสันติสุขอยู่กันอย่างสงบสุขนั่นเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่า make sense มาก นะคะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าถ้าเราพลาดไปจากน้ำพระทัยพระเจ้าเราทำบาปเช่นถ้าเรา ไปเป็นชู้แต่งงานแล้วเรายังไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นอีกนะคะหรือเราไปขโมยของคนอื่นมานะคะ นั่นคือ ก็คล้ายๆกับศีลของบางศาสนาที่ห้ามอย่างนั้นนะคะแต่เราไม่เรียกศีลอันนั้นเราเรียกว่าเป็นส่วนของในบัญญัติ10ประการ นะที่พูดถึงให้รักพระเจ้า นะคะให้มีพระเจ้าเดียว นะคะนั่นคือเรารู้จักน้ำพระทัยพระเจ้าและเราก็ดำเนินชีวิตไม่พลาดไปจากน้ำพระทัยพระเจ้า เราก็ไม่ทำบาป หวังว่าการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของนิยามของ คำว่าบาปสำหรับ คริสเตียนของเรานะคะ ไม่ได้ต้องการที่จะให้เรากลัว แต่เพราะพระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้เรา ตกอยู่ภายใต้ความกลัวอย่ามีน้ำใจอย่างทาส แต่เรามีอิสระมีเสรีภาพ เราไม่ทำบาปนั่นแปลว่าเราปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าในสิ่งดีงามมากมายที่พระเจ้าวางไว้ให้กับเราให้วิถีชีวิตของเราที่ดำเนินชีวิตอยู่กับคนอยู่กับตัวเองแล้วก็อยู่กับพระเจ้าอย่างสมดุลถูกต้อง นั่นแหละคือสิ่งที่ พระคัมภีร์โรมบทที่12 1-2 ตอบตรงนี้ว่าคนที่ทำเช่นนั้น จะมีสติปัญญารู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม เมื่อ มาถึงจุดนี้เรา จะไม่ทำบาป เราไม่ทำบาป เราไม่ได้ถูกสอนให้กลัวว่าทำบาปแล้วจะตกนรกไม่ใช่แต่เรามีเหตุผล เรามีสติปัญญาและเราไม่ทำบาปเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เป็นบาปนั่นคือสิ่งที่พลาดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้า พี่น้องคงจะเข้าใจเรื่องนี้นะคะและก็หวังอย่างยิ่งว่าเราทุกคนจะเข้าใจความหมายของคำว่าบาป พลาดไปจากน้ำพระทัยพระเจ้าและจะเข้าใจถึงสติปัญญา ของคนที่ไม่ทำบาปนั้น ไม่จำกัดเลยข้าพเจ้าอยากจะบอกอย่างนั้นคุณจะมีสติปัญญาที่ไม่จำกัดเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำบาปคือเราพลาดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะขาดสติปัญญาอย่างมาก แต่คริสเตียนเรามีพระคัมภีร์ที่สอนเราว่าให้เราสารภาพบาป กับพระเจ้าและพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระองค์จะทรงโปรด ชำระเราจากการอาธรรมและยกโทษให้อภัยกับเรา นั่นแปลว่าเราจะกลับมามีสติปัญญาได้อีก ขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้ใน1ยอห์นบทที่1ข้อ9ที่พูดถึงการสารภาพบาปไม่ใช่ช่องที่จะให้คริสเตียนไปทำบาปและกลับมาสารภาพบาป แต่จะเป็นสิ่งที่สอนให้เราได้รู้ว่า ถ้าเราทำบาปเราโง่แล้ว เราจะกลับมาฉลาดใหม่ได้เราต้องสารภาพบาปและเลิกทำบาปและกลับมาอยู่ในทางของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะข้าพเจ้าแบ่งปันอันนี้จากความเข้าใจของพระคัมภีร์แล้วยังจากประสบการณ์ของตัวเองด้วย ข้าพเจ้าก็มีคริสเตียนเราก็มีโอกาสที่จะพลาดหรือทำบาปได้ เรา อาจจะตกอยู่ภายใต้วังวนอะไรบางอย่างและเมื่อเรามาถึงจุดหนึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์บอกกับเราว่า ให้เลิกให้เลิกและเมื่อเราเชื่อฟังเราเลิกเราออกมาจากตรงนั้น เรามีสติปัญญา เพราะเรารู้ว่านี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าและนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย และจะไม่มีอะไรปิดกั้น สติปัญญาจากเบื้องบนที่พระเจ้าจะเทเข้ามาในชีวิตของเราได้ จึงอยากหนุนใจพี่น้องนะคะ ว่าให้เข้าใจถึงความหมายของคำว่าบาปพลาดไปจากเป้าหมายคือพลาดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้าทำให้เราขาดสติปัญญา แต่ถ้าเราต้องการจะกลับมามีสติปัญญาใหม่หยุดทำบาป หยุดสิ่งที่ตรงกันข้ามกับน้ำพระทัยพระเจ้าหยุดการที่จะเดินพลาดไปจากน้ำพระทัยพระเจ้า กลับมาสู่ทางของพระเจ้าแล้วเราจะมีสติปัญญา นะคะ ไม่มีอะไรที่จะทำไม่ได้พระเจ้า เราจะรู้ว่าอะไรดี และเราจะรู้ว่าอะไรดียอดเยี่ยมด้วย เราจะมีสติปัญญา ที่ไม่จำกัดเลย จากประสบการณ์ของข้าพเจ้าเองและก็จากประสบการณ์ที่ได้เจอกับคริสเตียนที่เข้าใจความหมายของคำว่าบาปคือการพลาดไปจากเป้าหมาย และได้เห็นชีวิตของคนนั้นว่าเขามีสติปัญญากลับมา จากประสบการณ์ของพระเจ้าอีกที่ข้าพเจ้าได้ตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ได้มองเห็นคนบางคนด้วยว่าทำไมเขาคิดไม่ได้ทำไมเขาคิดไม่เป็น มันต้องมีบางอย่างที่พลาดไปจาก น้ำพระทัยพระเจ้าในชีวิตของคนนั้นก็คือเขาต้องมีอะไรบางอย่าง ที่เป็นบาป ในชีวิตของเขา มันถึงทำให้ ขาดสติปัญญา ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าอะไรดีไม่รู้ว่าอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและไม่รู้ว่าอะไรดียอดเยี่ยม นั้นพี่น้อง สิ่งนี้จะทำให้เป็นเครื่องที่จะตรวจสอบตัวเรา ว่าวันนี้เรา กำลังเป็นคนที่มีสติปัญญารู้ว่าอะไรดีรู้ว่าอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและรู้ว่าอะไรดียอดเยี่ยม หรือไม่ หรือเรายังไม่รู้เลยไม่เข้าใจเลย ทำยังไงก็ไม่เข้าใจ ต้องตรวจสอบตัวเองแล้วว่ามีอะไรในชีวิตของเรา ที่เป็นบาป พลาดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้า บางคนบอกฉันเป็นคริสเตียนที่ดีมากฉันไม่ทำบาปเลยฉันไม่ไปยุ่งล่วงประเวณีฉันไม่ไปขโมยใครฉันไปโบสถ์ฉันถวายทรัพย์ฉันนู่นฉันนี่แต่ว่า คุณพลาดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่หรือเปล่า เห็นไหมคะว่านิยามของคำว่าบาปสำหรับคริสเตียนนั้น มีความลึกซึ้งและก็มีความหมายที่ชัดเจน และก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทุกคนเข้าใจเรื่องบาปนี้ บาปนี้ที่ ทำให้เราพลาดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้า หวังอย่างยิ่งว่าการอธิบายในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แล้วก็พี่น้องนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของท่านนะคะและจะเห็นศักยภาพของตัวเองเกิดขึ้นอย่างมากมายเมื่อเราเข้าใจความหมายของคำว่าบาปคือการพลาดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้าทำให้เราต้องแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อเราจะรู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ